สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรพาเบิ่งนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ วันนี้จะพามาดูทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับ แล้วก็ผมดูแล้วว่ามีข้อเสียอยู่หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านระบบน้ำนะครับ การปลูกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ การขาดการดูแลนะครับ การขาดการดูแลเนี่ย อันนี้ผมจะให้ดูนะครับว่าวิธีการปลูกของสวนนี้เลยหนึ่งเลยนะครับ จะทำการปลูกแบบ อันนี้เป็นดินทรายล้วนครับ เป็นดินทรายล้วนทรายทรายขาว เป็นทรายขาวนะครับ ซึ่งข้อเสียของมันก็คือมีอยู่แล้วนั่นก็คือการที่เรา ถ้าเราไม่พรวนดินนะมันจะทำให้รากแห้ง แล้วก็ระบบรากไม่เดิน แล้วใบมันจะเหลือง แล้วมันจะก็จะไม่แทงยอดนะครับ ระบบรากไม่เดิน นะครับ แล้วก็มันจะเริ่มใบเหลืองแล้วมันจะไม่แทงยอดนะครับ นี่คือสามอย่างที่เราต้องสังเกตครับว่าถ้าทุเรียน ได้โดนแดดเผารากแล้ว จะมีลักษณะสามอย่างนี้ทันทีเลยนะครับ คือมันจะไม่แทงยอดเหมือนเพื่อนนะครับ คือรากไม่เดินเอาง่ายๆก็คือรากเน่านะครับ เราจะให้น้ำมากเท่าไหร่มันก็จะ อยู่แค่นั้นนะครับ ซึ่งเราอาการพรวนดินคือสิ่งที่สำคัญสำหรับทุเรียนอยู่นะครับ แล้วก็เป็นระบบน้ำระบบน้ำเนี่ย คือผมสอบถามมาแล้วกับเจ้าของสวนนะครับ ซึ่งผม ขออนุญาตคอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งท่านก็เข้าใจนะครับ ท่านขออนุญาตนะครับ ก็เป็นระบบน้ำแบบน้ำสายน้ำพุ่งนะครับ เป็น คือน้ำเนี่ย มันจะพุ่งทั้งหมดทั้งทั้งสายเลยนะครับ ซึ่งมันจะเปลืองน้ำมากเลยนะครับ คือมันไม่เหมือนสปริงเกอร์สปริงเกอร์หัวเล็กนะครับ สปริงเกอร์เล็กไม่ติดก็ได้นะครับ อ่า ซึ่งนะครับ ปลูก ทุเรียนนะครับ เกินอัตราที่ที่ตัวเองจะทำได้นะครับ ซึ่งปลูกไปประมาณสองร้อยกว่าต้น คือมันไม่ไหวจริงๆนะครับ คือการดูแลไม่ไม่ทั่วถึงนะครับ การดูแลไม่ทั่วถึงทำให้ทุเรียนนั้นมีอาการ แบบนี้นะครับ เนี่ย จะเป็น อาการแบบทุเรียนเป็น เป็นใบจุดเหลืองๆนะครับ คือก็คือมันจะเริ่ม ขาดน้ำ พอมันขาดน้ำแล้วมันจะเหลือง พอเหลืองแล้วก็มันจะร่วง แล้วร่วงก็จะ ต้นมันก็จะแห้งตายนะครับ ถ้าถามว่า ยอดทุเรียนมันทำไมถึงแทงออกมา ก็คือมันหลอกตาเรานะครับ มันหลอกตาเรา เพราะว่ามันจะตายนะครับ มันจะตายแล้วเพราะว่าขาดน้ำมาได้สองอาทิตย์แล้วนะครับ หนึ่งก็คือการปลูกนะครับ สองก็คือน้ำแล้ว สามก็คือนะครับ การดูแลเอาใจใส่เนี่ยไม่มีเลยนะครับ ซึ่งเวลาว่างของ เจ้าของสวนนั้นไม่ค่อยมีนะครับก็มีธุระหลายอย่างนะครับ ซึ่ง ก็ให้น้ำอาทิตย์ละไม่เกินสามครั้งนะครับ ซึ่งทำให้ทุเรียนนั้น มีอาการใบเหลืองจุด แล้วก็จะมีอาการใบเหลืองแล้วก็ร่วงแห้งตายนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่ง ผมได้มาเห็นแล้วผมก็ได้มาดูแล้วก็ได้มา แล้วผมก็จะมาก็แชร์ให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยว่าที่สำคัญในการปลูกทุเรียนนะครับที่ผมจะบอกเสมอก็คือหนึ่งเลย เราจะต้อง มองไปรอบๆพื้นที่นะครับ ของเรา ซึ่งนะครับ ถ้าไม่มีน้ำเราอย่าเพิ่งปลูกถ้าเรายังไม่เจาะบาดาลเราก็อย่าเพิ่งปลูกนะครับ อ่า สองอย่างนี้สำคัญเลยนะครับพื้นที่ไม่เหมาะเราก็อย่าเพิ่งปลูกนะครับ อ่า ความพร้อมของเราไม่มีเราก็อย่าเพิ่งปลูกนะครับ คือเราต้องศึกษาหาความรู้ว่าทุเรียน เราปลูกยังไงทำยังไงนะครับเราต้องดูแลยังไงปลูกทุเรียนพันธุ์ไหน ที่ดินของเราแบบไหนเราต้องปลูกยังไงนะครับเราต้องศึกษาไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่า เราเห็นคนอื่นปลูก เราก็ปลูกนะครับ ซึ่งเราปลูกนั้นเราไม่ได้ปลูกฟรีนะครับ ซึ่งเราปลูกเราจะมีต้นทุนในการปลูกนะครับซึ่งคนอื่นเขามีแค่นี้เขาปลูกในต้นทุนแค่นี้แต่ตัวเองปลูกมากกว่าเขานะครับซึ่งมันจะทำให้รู้สึกท้อไปเลยอีกในระดับหนึ่งนะครับซึ่งระวังไว้ในจุดนี้ด้วย นะครับ ผมก็มี จุดสังเกตก็คือ ลักษณะการให้น้ำนี่ไม่ผ่าน แล้วก็ไม่มี การพรวนดินเนี่ย ก็ไม่ผ่านนะครับเพราะว่าไม่มีการยกโคก ทั้งที่ปลูกแบบทุเรียนต้นคู่นะครับ ปลูกทุเรียนต้นคู่นี่สำคัญเลย สำคัญคือน้ำนะครับ น้ำแล้วก็การพรวนดินว่าเราจะเดินรากมันแบบไหน การปลูกทุเรียนต้นคู่ เราต้องศึกษาการเดินรากของทุเรียนว่า สวนต่างๆที่เขาทำเขาเดินดินยังไง เขากระจายเขายกโคกยังไงนะครับเขาเดินดินออกยังไง เราต้องศึกษาก่อนนะไม่ใช่ว่าเราจะปลูกไปปลูกไปแล้วค่อยเรียนรู้คือ คือมันก็ได้อยู่แต่ว่าเราต้องเราต้องทำให้มันเร็ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเราเราปลูกเยอะใช่ไหมครับเราปลูกเป็นร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย มันอาจจะดูแลไม่ทันมันเดินราก มันมันเดินรากไม่ทันอย่างเงี้ยเราทำไม่เราทำไม่ทันเนี่ย นะครับเราต้องได้จ้างเราจ้างเขาเสียเสียเงินนะครับนะหลายอย่างเลย อ่า อ่าอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็น้ำเนี่ย ถ้าน้ำไม่ตลอดปีนะเราต้องเบรกไว้ก่อนนะครับคือเราต้องปลูกในปริมาณที่พอปลูกได้ อ่าถ้าน้ำไม่พอนะครับ เราต้องปลูกพืชอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเงาะหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ทุเรียนเนี่ย ถ้าน้ำไม่ถึงจริงๆมันไม่ได้นะครับยิ่งยิ่งตอนที่ตอนที่ทุเรียนใหญ่แล้วตอนที่ทุเรียนออกดอกจะเอาหมากนะครับ จะเอาหมากเอาผลมันเนี่ย คือมันมันต้องได้น้ำแบบเป๊ะๆนะครับ นะครับ คือมันต้องได้น้ำแบบเป๊ะๆอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ เจอปัญหาแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ จะปลูกทุเรียนใหม่นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งผมระวังไว้ อยากให้ระวังไว้ในจุดนี้ด้วยนะครับนะครับ พื้นที่นะครับจะปลูก ปลูกไปนะครับเป็นแนวเป็นแนวไปเลยนะครับ แล้วก็น่าจะปลูกประมาณเก้าคูณเก้านะครับ เก้าคูณเก้านะครับ ปลูกนี้เก้าคูณเก้านี้น่าจะอยู่ที่มาตรฐานอยู่นะครับแต่ว่าการ การให้น้ำการยกโคกนี้ไม่ผ่านเลยนะครับ การเดินดินก็ไม่ผ่านนะครับ การเดินดินไม่ผ่านการให้น้ำไม่ผ่านนะครับการดูแลใจใส่ไม่ผ่านนะครับพื้นที่ก็ไม่ได้นะครับ ระบบน้ำทั้งปีไหมก็ไม่รู้นะครับอันนี้มาลุ้นเอาว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ อันนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังจะปลูกทุเรียนใหม่นะครับ อันหนึ่งเลยนะครับผมจะให้ จะแนะนำขอแนะนำนะครับเป็นเคล็ดลับนะครับไม่น่าจะเยอะอะไรมากมายนะครับแต่ว่าเราต้อง ศึกษาแล้วก็หาความรู้ ในด้าน การปลูกทุเรียนหรือพันธุ์ทุเรียนก่อนนะครับ แล้วก็สภาพดินสภาพสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ย เราต้องดูก่อนว่ามันน่าจะปลูกได้เยอะไหมนะครับ นะครับต้องระวังด้วยนะครับต้องดูด้วยนะครับ หนึ่งเลยสำหรับทุเรียนสวนนี้นะครับซึ่งผมเห็นแล้ว ผมจะวิเคราะห์ให้ดูเลยนะครับก็คือ หนึ่งเลยระบบดิน นะครับเดินดินระบบการเดินดินของทุเรียนนี่เดินรากของทุเรียนนี่ ไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะครับสองระบบน้ำไม่ได้นะครับ ระบบน้ำไม่ได้สามพื้นที่ก็ไม่ได้นะครับ พื้นที่นี่ เราจะมาทำเรียบๆอย่างนี้มันไม่ได้นะครับเราต้องยกทุเรียนให้สูง ครับสูงขึ้นประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ สามสิบเซน หรือว่ายี่สิบเซน ประมาณนี้นะครับ เราจะต้องยกโคกออกไปอย่างนี้นะครับ และตรงนี้จะต้องเป็นดินที่สามารถ เอามายกโคกได้นะครับซึ่งสามารถ ทำให้ทุเรียนนั้น เดินรากออกได้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะทำอย่างนี้นะครับ ต้องดูด้วยนะครับ สามก็คือนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลนะครับ มันก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ เราก็จะไม่มีประโยชน์เลยทั้งหมดคือจบเลยนะครับการการที่เจ้าของขาดการดูแลนี้ทุเรียนไม่รอดแน่นอนครับ ซึ่งข้อเสียหลายๆอย่างที่พูดมาก็คือจบในในสิ่งเดียวเลยก็คือการขาดการดูแลนะครับ ขาดการเอาใจใส่นะครับสำหรับทุเรียนนะเพราะว่าเราจะมาให้น้ำมัน อาทิตย์หนึ่งสองครั้งอ่า พุธกับศุกร์อย่างเงี้ย เสร็จครับทุเรียนเสร็จแน่ๆนะครับ ก็ฝากไว้กับท่านใดที่ปลูกทุเรียนใหม่นะครับซึ่งซึ่งเราต้องระวังไว้ด้วยนะครับในจุดนี้ นะผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พามาดูนะครับ เพราะว่าผมเห็น พามาดูว่า เราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ในการปลูกทุเรียนใหม่เราต้องศึกษาก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งปลูก พอปลูกแล้วเนี่ย มันจะมีอาการที่หลายๆอย่าง แล้วจะทำให้เราท้อ เราท้อเราก็ไม่สู้ พอเราไม่สู้นะครับ คนอื่นเขาก็บอกว่า เราไม่เก่ง เราไม่เป็นอะไร นั่นแหละครับ นะครับ คือสิ่งที่เราต้อง ระวังไว้ในจุดนี้ด้วยนะครับ นะครับ เราใช้เงินในการ ปลูกนะครับ เราไม่ได้ปลูกฟรี ดังนั้น ผมก็เป็นกำลังใจให้ สำหรับท่านใดที่จะปลูกทุเรียนใหม่นะครับ ก็เกษตรพาเบิ่งก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ จะมี ปุ่มแดงๆอยู่ตรงนั้นนะครับ สามารถกดกดคลิกได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ ผมก็จะมีการ แชร์นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกทุเรียนใหม่นะครับ การให้ปุ๋ยทุเรียนนะครับ มีหลายๆอย่างที่ผมลงคลิปไปนะครับ ซึ่งก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เกษตรพาเบิ่งนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ